สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AICarGuru ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีล้ำสมัยและการรีวิวแบบเจาะลึกที่คุณไว้ใจได้ ถ้าคุณรักรถเหมือนกับเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ SUV สุดล้ำจากค่ายนิสสันนั่นคือ 2026 Nissan X-Trail e-POWER รถยนต์ไฮบริดที่ไม่ต้องชาร์จไฟ ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์ขับขี่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ Nissan X-Trail รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน e-Power Generation ล่าสุดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินในการผลิตไฟฟ้า และส่งกำลังไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนล้อ ซึ่งให้ความรู้สึกขับขี่แบบรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จ เพราะคุณเติมน้ำมันได้ตามปกติ รูปลักษณ์ภายนอกของ X-Trail ใหม่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าทรง V-Motion ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตไว้เต็มเปี่ยม ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบายพร้อมเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทาง Bose ทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ ที่โดดเด่นที่สุดคือระบบ ECORCE ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยไฟฟ้า ช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้ในสภาพถนนที่ลื่นหรือขรุขระ เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนามาจากรถยนต์ไฟฟ้าอย่างนิสสันอาริยา ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี ProPilot Assist ที่ช่วยควบคุมความเร็วและรักษารถให้อยู่ในเลนอย่างอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่ทางไกลปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ในด้านสมรรถนะมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันใจทำให้ออกตัวได้เร็วและนุ่มนวลระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งหรือวิ่งด้วยความเร็วสูง สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ขับสนุกปลอดภัย และดีไซน์สวย 2026 Nissan X-Trail e-POWER คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AICarGuru ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจอีกมากมาย สวัสดีครับ